Hei, saako virpoo?
สา
Virvon varvon tuoreeks terveeks tuleva.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ที่ฟินแลนด์นะคะเป็นวันที่สองเมษายนนะคะที่ฟินแลนด์เขามีการเลือกตั้งกันค่ะเมื่อกี้เราก็ไปเลือกตั้งมานะคะเป็นการเลือกตั้งใหญ่นะคะทุกคนก็คือฟินแลนด์จะได้นายกคนใหม่จากการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ เราก็ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันค่ะอยู่เมืองนอกเราก็ไม่ได้นอนหลับทับสิทธิ์นะคะทุกคนเราก็ไปเลือกตั้งกันทุกครั้งเลยเพราะว่าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเรามันก็สำคัญเนาะเพราะว่าถ้าขาดเสียงของเราไปคนที่เราอยากให้เป็นเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นก็ได้นะคะทุกคนก็เหมือนกับ เหมือนกับเงินบาทนะคะถ้าขาดบาทพระก็ไม่ได้ฉันข้าวนะคะ <laughs> ไม่ใช่ ถ้าขาดหนึ่งบาทมันก็ไม่ครบร้อยค่ะ เพราะฉะนั้นเออก็นั่นแหละค่ะเราไปเลือกตั้งกันมาเนาะแล้วก็ ที่ฟินแลนด์นะคะอีกอย่างหนึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันที่เด็กๆเขาตกแต่งกิ่งไม้นะคะเพื่อจะไปขอขนมจากจากเพื่อนบ้านนะคะเพราะว่าอาทิตย์หน้าก็จะเป็นวันอีสเตอร์นะคะเดี๋ยวอาจจะถ่ายรูปให้ทุกคนดูถ้าอันติได้ออกจากบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวก็รอดูกันนะคะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะ พามาชิม ของหวาน ที่คนฟินเขากินกันในวันอีสเตอร์นะคะทุกคน จะรสชาติเป็นยังไงแล้วก็หน้าตาจะเป็นยังไง เอาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมนี่นะคะของหวานที่คนฟินแลนด์เขากินในวันอีสเตอร์กันนะคะอันนี้เรียกว่ามัมมี่นะคะมัมมี่ก็จะทำจาก ข้าวไรนะคะมีน้ำเชื่อมนะคะมีน้ำอะไรประมาณนี้เนาะ นั่นแหละก็คนฟินเขาจะกินกันในวันอีสเตอร์นะคะก็จะขายดีมากๆนะคะเพราะว่าไปไปทำงาน ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะคือคนฟินเขาจะนิยมมากที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนเขาก็จะมีวันในวันต่างๆเนี่ยวันสำคัญต่างๆเขาก็จะมีอาหารที่คนจะนิยมกินในวันนั้นๆนะคะเหมือนบ้านเรา เอาบุญพเวทก็จะกินข้าวปุ้นอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนที่นี่ก็จะมีหลายหลายเทศกาลหลายวันสำคัญที่จะมีอาหารมีของหวานที่กินแตกต่างกันไปนะคะเดี๋ยว เอ่อไปจะทำคลิปเล่าให้ฟังนะคะว่าในแต่ละวันสำคัญต่างๆเนี่ยคนฟินเขากินอะไรกันเนาะแต่ว่าวันนี้วันอีสเตอร์ไม่ใช่วันอีสเตอร์อาทิตย์หน้านะคะวันอีสเตอร์แต่ว่าในเทศกาลอีสเตอร์เนาะคนฟินเขาจะกินมัมมี่ เดี๋ยวไปจะมาชิมให้ทุกคนดูนะคะว่ามัมมี่รสชาติมันเป็นยังไงเนาะมันก็จะเป็นอันมันก็มีหลายยี่ห้อนะคะทุกคนแล้วก็ข้างในมันก็จะเป็นสีดำนะคะ เป็นเหมือน อันนี้พ่อบ้านกับอันติกินไปแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน เป็นสีดำคล้ายๆกาละแมหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้ เนาะมันจะเหนียวเหนียวนิดนึงแล้วก็เขาก็จะกินกับ ครีมนะคะวิปครีมแล้วก็จะกินกับซอสนะคะซอสวานิลาแล้วก็จะโรยน้ำตาลลงไปด้วยนะคะจริงๆปายไม่ชอบนะคะทุกคนเคยชิมแล้วครั้งนี้จะมาชิมให้ทุกคนดู แล้วก็จะมาบอกรายละเอียดว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็โรยน้ำตาลลงไปนะคะ ตามชอบนะคะ แล้วก็ ใส่ครีมลงไปค่ะ บางคนเขาก็จะใส่แค่ครีมบางคนก็จะใส่แค่ซอสวานิลานะคะแต่ว่าเราพ่อบ้านเขาซื้อมาทั้งสองอย่างเราก็ใส่ไปเลยทั้งสองอย่างค่ะทุกคน นี่ ประมาณนี้นะคะ มาค่ะได้มาแล้วนะคะก็จะ ประมาณนี้นะคะทุกคน คือ เนื้อของไอ้ตัวมั่มหมี่เนี่ยนะคะมันจะเป็น เหนียวเหนียวนะคะแล้วก็ เหนียวเหนียวหวานหวานแต่ว่า เนื้อขนมมันจะเป็นประมาณ เหมือนเม็ดทรายนิดๆนะคะไปก็เลยไม่ชอบรู้สึกว่าเหมือนกินตมนะคะเหมือนกินขี้ตมไหม ทุกคน <laughs> คือจังกินขี้ตมไหม <laughs> ไปรู้สึกว่า นะคะก็เลยก็เลยไม่ชอบนะคะทุกคน มันก็มันก็โอเคอยู่กินกับครีมแล้วก็ใส่น้ำตาลมันก็ อืม หวานหวานมันมันครีมนะคะ อืม พ่อบ้านกับเด็กๆนะคะชอบมาก คือ อย่างเช่นพ่อบ้านเนาะเขาก็กินมาตั้งแต่เด็กเขาก็จะชินนะคะแล้วก็คนฟินส่วนมากเขาก็ชอบกัน คนไทยบางคนที่มาอยู่ที่นี่นะคะก็เขาก็ชอบเหมือนกันหลายคนนะคะแต่ว่าตัวไปเองเนี่ยไม่ชอบเป็นคน ไทยที่แบบยึดมั่นถือมั่นในของหวานบ้านตัวเองนะคะอะไรที่มีน้ำตาลกับกะทิเนี่ยเราถึงจะชอบ <laughs> นะคะแต่ว่า เออก็พอกินได้นะคะทุกคนแต่ว่าไม่ได้ชอบ ก็ได้เท่านี้ละค่ะทุกคนกินไม่หมดเดี๋ยวใส่ตู้เย็น ไปให้พ่อบ้านกินนะคะ เอ่อ กินไปหลายๆคำก็รู้สึกว่ามันจะเลี่ยนๆนิดนึงนะคะก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ รสชาติมันก็จะสักๆทรายๆนิดๆนะคะเนื้อสัมผัสของมันมันจะประมาณประมาณทรายๆหน่อยๆค่ะก็ประมาณนี้นะคะเป็นเป็นของหวานของชาวฟินแลนด์เขานะคะทุกคนยังไงถ้าใครได้มาเที่ยวฟินแลนด์ในช่วงเทศกาลอีสเตอร์นะคะก็อย่าลืม อย่าลืมชิมนะคะแม่มมีนะคะ <laughs> แต่ว่าปายไม่ชอบค่ะ อะไรไหม
Hei, saako virpoa?
สา
Virvon varvon tuoreeksi terveeksi tulevaksi vuodeksi.
Hirvon varvon tuoreeksi vuodeksi vitsa sulle palkka.
Pizza sulle, palkka mulle.
Kiitos. Mitä haluatte palkaksi?
Ei kun mä en halua mitään, en mä... Haluatko sä Kinder
Joo.
<laughs> Okei.
Kie, kie, Kiera ei viittinyt tulla, niin se ei nyt saa mitään.
<laughs>
Haluan tämän.
Ja tää on
Ai toi.
Mm.
Emmalle ja Kieralle.
No niin, kiitos.
Niin tää on Kiaralle.
Hei hei!
Vai haluatko sä Antti Kinderiä? Et,
Joo.
et sä, sä.
Hei, nää ei oo rikki.
No voin mä ottaa he muuten vaan vielä yhden.
Otatko sä?
Joo.
<laughs> Saitteko te paljon?
No aika paljon saatiin.
Joo.
Okei.
Eikö saatu kurkkupastilleja?
Joo, me saatiin vain.
สำหรับกิ่งอันนี้ที่เด็กๆเอามานะคะทุกคนมันก็คือกิ่ง เอ่อคนฟินเขาเรียกป้ายุงกิสะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะตอนเอ่อกิ่ง ตัวนี้นะคะมันต้นต้นไอ้ป้ายุงกิสะเนี่ยมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ของหน้าฤดูใบไม้ผลินะคะหิมะกำลังจะละลายแล้วไอ้ต้นเนี้ยมันก็จะออกไอ้ดอกแบบนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็นใบค่ะทุกคนก็คือในวัน วันอาทิตย์ก่อนวันอีสเตอร์นะคะเด็กๆเขาก็จะไปเอากิ่งอันนี้แล้วก็มาประดับประดานะคะใส่ขนไก่ใส่อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จะเอามา ขอขนมนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะเป็นวัฒนธรรมของ เอ่อคนฟินแลนด์นะคะแล้วก็เด็กๆฟินแลนด์นะคะ เอาอันติเอามาให้ดูหน่อยวันนี้ได้อะไรบ้างลูก อันติก็ไปกับเพื่อนนะคะวันนี้ก็ได้ขนมมาเยอะเลยเอามาโชว์หน่อยซิว่าได้อะไรบ้าง อืม ได้เงินด้วยใช่ไหมลูก
ครับผม
นี่ได้ขนมมาเยอะเลยถุงเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคนจะกินหมดไหมเนี่ย เอลิน่า ส่วนเอลิน่านะคะ ไม่ได้อยู่บ้านเอลิน่าไปนอนบ้านเพื่อนตั้งแต่เมื่อวานเพิ่งกลับมานะคะ เอลิน่าก็ไปทำที่บ้านเพื่อนแล้วก็ ไปได้ขนมมาถุงใหญ่เหมือนกันค่ะทุกคน ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของเด็กๆที่นี่นะคะ ไหนของเอลิน่ามาดูซิ
Kimi.
เอลิน่าก็ได้เยอะเลยสนุกไหมลูก
ค่ะ
<laughs>
แล้วก็มาอาเมียเมียเมีย อ่ะ
ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนอาทิตย์หน้าเด็กๆก็ไปโรงเรียนแค่สามวันค่ะ
Näytä.
วันพฤหัสวันศุกร์ก็หยุดแล้วนะคะ
Ei näyttää.
แล้วก็ต่อไปถึงเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ก็เป็นวันอีสเตอร์อีกก็หยุดอีก
Please. Mä sanon.
นะคะก็คือ
Onko on yksi kai.
เดี๋ยวเขาจะหยุดยาวห้าวันกันเลยทีเดียว ค่ะ
Mä sain sen kaupasta.
<coughs>
Me mentiin Virpon kauppaan.
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
Ne antoi meille.
มีแค่นี้นะคะทุกคนเอา เรื่องราวเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ ชิมขนมแล้วก็ ไปเลือกตั้งมาแล้วก็ เอ่อกิจกรรมของเด็กๆนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ